สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกัน เร็ว นะครับหนังสือออกเร็วก็เราก็จะเจอกันเร็ว ถูกนะครับถูกนะครับ ถูกหลักร้อยก็ถูกนะครับ ของเราเป็นหวย เขาเรียกว่าคำนวณมันมีตำรามีหนังสือคู่มือเหมือนเรียนหนังสือนี่แหละครับมันจะมีหลักฐาน นะครับ เพราะฉะนั้นถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะครับ เราจะให้ดูนะครับ เมื่อวานนี้หวยเขาออก เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เราก็ต้องมาดูกัน ตรวจสภาพความ เป็นจริงให้ดูกันนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด เดี๋ยวผมหาหลักฐานเดิมก่อนนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดเอาเป็นว่าต้นฉบับมาแล้วกันเนาะ เจ็ดห้าเจ็ด เข้านะครับเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันหวยเขาออกวัน วัน เสาร์นะครับเมื่อวานวันเสาร์นะครับ มีเลขสี่แล้วเลขเจ็ดนะครับเข้านะครับหวยออกเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับถือว่าเข้านะครับ เลขประจำวันเข้า แล้วก็อีกตรงหนึ่งกำลังหาอยู่นะครับ นี่ครับของผม ผมมาร์กไว้อย่างนี้แล้วครับดูเทปที่สองจะรู้นะครับจะทราบนะครับ แปดห้าเลขล่างอยู่ใกล้ๆกันกับเจ็ดห้านั่นแหละครับ ดูแถบสีส้มเนี่ยครับดูแถบสีส้มเนี่ย นะครับ หลักเจ็ดผมให้ไปหกหางเองนะครับแต่มันออกกลับแล้วครับของผมมันเป็นเจ็ดห้าแต่หวยเขาออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับออกห้าเจ็ด แต่เขาเอารูปมารวยให้แล้วกัน เอฟ ซี เขาเอารูปมารวยให้แฟนคลับเอารูปมารวยให้ ลุงป่องมงคลเอ้ย เจ็ดห้ามันก็ถูกนั่นแหละเขาก็ต้องไปกลับกันอยู่แล้วล่ะซื้อหวยใครไม่กลับก็โอ้แล้วแต่เขาเถอะเขาว่ามาอย่างนั้นกับผมก็ได้รับประโยชน์จากเขาไปที่จริงถ้าเป็นผมผมก็บอกว่าผิดนั่นแหละผมก็ทำเนาะ นะครับผมผมคนตรงไงต้องเอาตรงๆไงตรงเปี้ยไงไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่บางคนเขาก็ต้องไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปอ้อมกลับเอาแล้วกัน นะครับแปดห้าก็ตรงๆเลยครับเลขล่างนะครับ ถือว่าเข้านะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับถือว่าเข้าทั้งล่างทั้งบน หลักร้อยครับหลักร้อย หลักร้อยมีหลักหก กับหลักเจ็ด นี่ครับเข้าไหมล่ะ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเข้าไหมล่ะสามตัวน่ะเข้าไหมล่ะ นะครับจะไม่พูดเยอะสามตัวเข้าไหมล่ะหลักร้อยอ่ะ มีเลขหกกับเลขเจ็ดอ่ะ คนไปซื้อ เจ็ดห้าผมก็ก็ก็ต้องซื้อหกเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้า ใครไปกลับด้วยก็ถูกหมดแหละใครซื้อหกกลับอ่ะ นี่ครับเล่นหวยเป็นเขาเรียกอย่างนั้นแถวสกลนครเขาเล่นหกกลับ ก็ถือว่าประโยชน์เป็นของผมไปแล้วกันถูกทั้งล่างทั้งบนนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีรวยรวยรวยแล้วกันนะครับ ท่านใดอ่ะ ก่อนจะเข้าเรื่อง นะงวดใหม่ สามสิบธันวาคมเนี่ย ต้อง ชี้แจงนิดนึง ที่จริงแอปไลน์เราก็มีนะครับถ้าท่านสงสัยอะไร ท่านสงสัยอะไรท่านไม่เข้าใจยังไงอ่ะ ต้องคุยกันหลังไมค์นะครับคุยกันหน้าไมค์ไม่ได้เพราะเราออกเทปไปแล้วนะครับ ต้องถามหลังไมค์นะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรจะชัดเจนขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย ขอเป็นหลังไมค์แล้วกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็มีก็ไม่โทรมาไลน์ก็มีนะครับไลน์ผมจะเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เคารพทุกๆท่าน อันดับแรกขอหน่อยหนึ่งขอหน่อยหนึ่งขอเยอะๆก็ได้อะไม่ต้องขอมากๆหรอก ขอมากเดี๋ยวจะว่าเราโลภอีก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยสามอย่างแค่นั้นเองนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้เผยแพร่ไปเยอะๆนะครับคนก็จะทราบกันมากๆนะครับตรงนี้เองท่านไม่ได้เสียหายอะไรท่านไม่ได้เสียสตังค์อะไรสักบาทเดียวนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยกดติดตาม subscribe แหละภาษาอังกฤษเขาเรียก subscribe เอ่อเพื่ออะไรล่ะ เพื่อเทปผมออกไปปั๊บมันจะเด้งถึงตัวท่านเลยท่านจะได้รับชมก่อนใครไงเนี่ยลิ้นจะรัวแล้วท่านจะได้รับชมก่อนใครท่านจะไม่พลาดโอกาสนะครับท่านจะไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วกันเพราะจะปีใหม่แล้ว ผมก็อยากจะให้ของขวัญปีใหม่ท่าน นะครับผมไม่มีเงินไปให้ท่านหรอกแต่จะให้หวยท่านนี่แหละให้ท่านแทงถูกแล้วได้เงินไปเยอะๆร่ำรวยไปทำบุญอ่าแล้วก็ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย งานปิดทองฝังลูกนิมิตเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมายี่สิบกว่าวัดแล้วครับ ท่านวิ่งให้ครบก็แล้วกัน มันจะต้องมีตังไปวิ่งไงค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่าอาหาร หิวอะไรก็ต้องกินน่ะมันต้องใช้ตังค์เนาะต้องใช้ตังค์เอาตรงๆแล้วกันต้องใช้ตังค์ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านโชคดีมีเงินนะครับวันที่สามสิบธันวาคม เรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนจะตามผมหลังไมค์ได้ยังไง ก็ต้องเข้าไลน์นะครับเข้าไลน์มาเข้าไลน์ส่วนตัวมาแล้วท่านผมก็จะดึงท่านเข้าไลน์กลุ่มมาคุยกันในไลน์กลุ่มนะครับ เวลาคุยในไลน์กลุ่มเนี่ยสมมติว่ามีสมาชิกต้องการที่จะคุยกับผมเนี่ยร้อยคน เข้าจะนัดกันเข้าไปรอในแอปชมรมคนคอหวย มันจะมีไมค์สีแดงให้คนละตัวคนละตัวแต่ยังไม่ให้ใครพูดก็อย่าพูดเดี๋ยวมันจะไมค์จะแข่งกันจะฟังไม่รู้เรื่อง นะครับเหมือนการประชุมนั่นแหละที่เขาประชุมกันเนี่ย นะครับทางโซเชียลนี่แหละที่เขาประชุมกัน ถ้าผมเรียกใครพูดคนนั้นก็พูดเอาคนนี้จะถามอะไรถามมาพอถามเสร็จแล้วก็ปิดไมค์ นะอันนี้ผมเกริ่นให้ทราบพอเข้าใจนะครับการจะเข้ามาไลน์ส่วนตัวได้ก็ต้องทราบ ไอ ดี ไลน์ของผมเสียก่อนนะครับ พอดีผม บอก ไอ ดี ไลน์ไปดีกว่าจะเข้าง่ายกว่าดีกว่าไปสแกนใน คิว อาร์ Code อะไรนั่นจะลำบากกว่าเพราะเราถ่ายไปบางทีมันก็ไม่ชัดเจนเนาะ กดตามหมายเลขมาแล้วกันนะครับเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมก่อนนะครับด้วยหมายเลขโทรศัพท์จำดีๆนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด ใครเข้าไปเป็นก็ให้ลูกให้หลานเข้าให้นะครับ ไลน์ผมนะครับมาที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด นะครับผมจะพูดสามเที่ยวนะครับ เข้ามาในไลน์ส่วนตัวซะก่อนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด เดี๋ยวผมเห็นไลน์ส่วนตัวท่านขึ้นมา เด้งขึ้นมาในเครื่องผมผมจะเชิญเข้าไปอยู่ในชมรมคนคอหวยนะครับ จะเชิญเข้าไปอยู่ในชมรมคนคอหวยอยากถามอะไรจะได้ถามตรงนั้นหลังไมค์จะพูดกันยังไงก็พูดกันได้ตรงนั้นนะครับจะอธิบายทีเดียวแล้วได้ได้เป็นร้อยๆคนขึ้นไปเป็นพันๆคนหมื่นๆคนถ้าไปตอบทีละคนทีละคนอย่างนี้เวลาพูดมันจะไม่เหมือนเดิมไง มันจะไม่เหมือนเดิมมันจะเกิดการสับสน เขาถึงเล่นโซเชียลกันแบบนี้มาเรียกคุยกันเลยนะครับใครอยากมาพบกับผมเนี่ย ไปเจอกันเลยเห็นหน้าเห็นตากันด้วย นะครับ ที่แอปไลน์อ่ะชมรมคนคอหวยอ่ะของผม ผมไม่เก็บค่าสมาชิก ผมไม่เก็บเงินใดๆทั้งทั้งสิ้นจากใคร แล้วผมก็ไม่เปิดกล่องบริจาคนะครับ ไม่เปิดกล่องบริจาค เพราะว่าถ้าถูกผมก็ถูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมทำหวยถูกผมก็ถูกเองอยู่แล้วด้วยท่านก็ถูกเองอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันทำบุญก็ไปทำใครทำมันก็ได้ <laughs> นะครับ ไม่ว่าพาดพิงใครนะครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจเอาเรามาเริ่มหวยงวดใหม่เลยรับปีใหม่วันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทิ้งทวนกันไปเลยนะครับทิ้งทวนกันไปเลย นะครับทิ้งทวนกันเลย เรารับปีใหม่จริงๆปีใหม่จ๋าด้วย ไม่ใช่ปีใหม่เล่นๆนะครับ เรามาเริ่มกันตรงนี้ของหนังสือหวยนะครับหนังสือหวย หนังสือหวย เดี๋ยวผมพับก่อนนะครับเพราะ มันจะเป็นลิขสิทธิ์ของหัวหนังสือเขานะครับ มันจะเป็นลิขสิทธิ์ของหนังสือหวยเขา นะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย แล้วก็พยายามปกปิดให้เขานิดนึง แต่ถ้าเขาบอกว่าผมเผยแพร่ให้ได้แล้วผมก็ไม่ต้องเก็บค่าโฆษณาเขาอะถ้าเขาแจ้งมาเราก็ไม่ต้องมาปิด เท่ากับโฆษณาหนังสือให้เขาด้วยเพราะว่าหนังสือตัวนี้มันเป็นหนังสือคู่มือของผมด้วย ไอ้วิธีการทำมันก็เป็นตำราอีกเล่มหนึ่งซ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 ึ่งมันมีมาอยู่แล้วเอาเรื่องหวยดีกว่าครับเร็วๆขึ้นนะครับหนังสือหวยให้มาแล้วนะครับ รับปีใหม่กันไปเลยโชคดีกันไปเลยนะครับร่ำร่ำรวยรวยเลขหนึ่งเลขสองเลขห้า ผมจะไม่พูดหลักแล้วนะท่านงงนะหลักอะเลขหนึ่งเลขสองเลขห้า สามตัวเอามาตัวเดียวนะครับสามตัวจับมาตัวเดียว จดไว้ในกระดาษเหมือนเดิมจดไว้ในกระดาษเหมือนเดิมเรียงเป็นบรรทัดไว้นะครับอย่าเรียงแถวยาวนะเดี๋ยวท่านเอาไปจับคู่กันแล้วผิดนะนะ เวลาท่านเบอร์เบอร์ขึ้นมาท่านเบอร์เบอร์ขึ้นมาท่านเอาไปจับคู่กันเอามาแทงผิดนะ เรียงไว้ในกระดาษขาวๆเนี่ย เรียงไว้เป็นบรรทัดนะครับ ของหนังสือหวย มีเลขหนึ่งเลขสองเลขห้า จับมาตัวเดียวนะครับมาวางไว้ก่อนนะครับของลุงป่องมีอะไรล่ะ ที่จะรับปีใหม่ที่จะโชคดี ของลุงป่องมงคล นะครับ ก็มาแล้วนะครับ หาก่อนนะครับหาก่อน เมื่อกี้จับอยู่ยกๆไปอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับของลุงป่องมงคลลุงป่องมงคล นี่นะครับ เลขเก้าเลขหกเลขสาม ของลุงป่องมงคล สามตัวเอามาตัวเดียวสามตัวเข้าตัวเดียวนะครับผมเน้นคำพูดนะว่า ฟังคำพูดให้ชัดๆดีๆแล้วแยกให้เป็น สามตัวเอามาตัวเดียวสามตัวเข้าตัวเดียว ของลุงป่องมงคลมีเก้ามีหกมีสาม ของหนังสือหวยมีหนึ่งมีสองมีห้า ของลุงป่องมงคลมีเก้ามีหกมีสามของหนังสือหวยมีหนึ่งมีสองมีห้า เอามาอาจารย์ละหนึ่งตัวมาเรียงไว้ในกระดาษสีขาวๆนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจะนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ แล้วก็มันจะประกอบด้วยทาง ทางด้านนี้ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องจริงที่ต้องประกอบกัน การ ที่จะดูฤกษ์ดูยามอะไรต่างๆมันก็ต้องจูนกันด้วยนะครับหวยออกวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับหวยออกวันเสาร์เหมือนเดิมท่านไม่ต้องทักมานะครับหยิบกระดาษผิดหรือเปล่าทำไมเหมือนเก่าหวยมันออกวันเสาร์นะครับที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเหมือนเมื่อวานนี้วันเสาร์ มันต้องต้องใช้ตัวเก่าของวันเสาร์ไงมีเลขสี่เลขเจ็ดครับมีเลขสี่เลขเจ็ดเอามาตัวเดียวเหมือนกัน นานๆครั้งที่มันจะมาสองตัวนั่นน่ะ ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนานๆครั้ง เลขประจำวัน มันเป็นโหราศาสตร์นะครับโหราศาสตร์ก็ต้องเชื่อด้วยนะครับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เป็นไปได้มีเลขสี่เลขเจ็ดนะครับผมเน้นนะครับมีเลขสี่เลขเจ็ดงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เลขเจ็ดออกชัดๆไปแล้วเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้วันเสาร์อยู่นะครับพอหวยออกวันที่สามสิบวันเสาร์วันเสาร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีเลขสี่เลขเจ็ดนะครับเรามีอะไรบ้างล่ะ มีสามสิบหกตัวครับมีสามสิบหกตัว แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้เผื่อท่านไม่ต้องมาเปิดดู YouTube ท่านจะได้ไปดูในการแคปไว้น่ะมันจะง่ายขึ้นมันจะรวดเร็วทันใจท่านไม่มีเน็ตปั๊บท่านก็ยังดูได้ แคปหน้าจอไว้มันเป็นคลังภาพอะครับมันเป็นภาพมันเป็นคลังภาพ ท่านก็จะดูได้ว่าหวยตาป่องลุงป่องมงคลโคราชมีอะไรเด้ง ไม่ต้องไปเปิด YouTube ฟังก็ได้ฟังละเอียดแล้วก็ไปเอานี่สั้นๆเลย นะครับถ้าท่านเข้าไลน์แอปไลน์มาแล้วส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็จะดึงท่านเข้า ชมรมคนคอหวยให้นะครับแล้วก็จะดูตรงนั้นรายละเอียดจะถามกันตรงนั้นดูตรงนั้นนะครับใน YouTube มันถามกันไม่ได้นะครับต้องไปหลังไมค์กันตรงนั้นเลยเข้าแอปไลน์เข้าง่ายๆครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดครับ นะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องโทรเรื่องอื่นนะครับคอยคุยกันหลังไมค์ในแอปไลน์นะครับสามสิบหกตัวนะครับมีดังนี้นะครับมีดังนี้แคปหน้าจอไว้ด้วยแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แต่ ผมสมมุติผมชอบส่วนตัวแล้วกัน ผมสมมุติผมชอบส่วนตัว มันจะมีสี่นะครับมันจะมีสี่เลขสี่นะครับเลขสี่เดี๋ยวท่านจะฟังสับสนอีกแหละเดี๋ยวท่านจะหาว่าผมหยาบ เลขสี่นะครับมีเลขสี่ผมไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะครับทำมาแล้วมันเหมือนกันเองไม่ได้ไปก๊อปปี้ใคร นะครับ คนที่จังหวัดอุดรธานีก็ทำได้สี่เขาจะมีสูตรของเขานะไปลองทำดูก็ได้นะผมให้สูตรไปเลยก็ได้นะครับ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วย ของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วย หลักสิบไม่เกี่ยวทุกงวดนะครับ บวกกันเข้าไป หวยมันออกเมื่อวานนี้มันออกเจ็ดห้าเจ็ด หลักร้อยคือเจ็ด หลักหน่วยคือเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่เขาใช้ตัวเดียวตัวสุดท้ายคือสี่ เลขสี่เลขสี่อ่ะผมย้ำว่าเลขดีกว่า เดี๋ยวก็จะหาว่าผมไปพูดเป็นอย่างอื่นสองแง่สามง่ามไป เลขสี่ เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่ก็ได้เลขสี่ นะครับ แล้วคนที่ดังๆจากกาฬสินธุ์เขาก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ก็มีสี่แต่ไม่ได้ก๊อปปี้ใครของผมก็มีสี่ เพราะฉะนั้นอยากถูกก็ต้องมาตรงนี้เลยนะครับตามนี้เลยผมให้ไปเลยผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกเพราะว่าสังคม เอฟ ซี สังคมแฟนคลับเขายอมรับได้ว่าถ้าผิดก็คือผิดถ้าถูกก็คือถูกให้มาเลยลุงป่องมงคลโคราชเอ้ยเลยกล้าให้นี่ครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ เล่นหลักสี่เลขสี่อย่างเดียวเลยครับ ว่าของขวัญปีใหม่ครับผมอ่านเลยครับ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า แล้วก็ตามด้วย สามสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ สองสี่ แปดสี่ หลักร้อยงวดนี้วันเสาร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีเลขสาม มีเลขห้า สมมุติสมมุติอีกแหละสมมุติอีกแหละนะครับผมชอบส่วนตัวแล้วกันผมชอบส่วนตัวแล้วกันใครจะทำตามก็ไม่ว่ากันไม่ไม่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับสมมุติว่าผมชอบสองสี่ ผมก็ต้องต้องซื้อสามสองสี่ ผมก็ต้องซื้อห้าสองสี่เพราะหลักร้อยมันสองตัวไงจะไปเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ต้องเอามาทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับตรงนี้หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจถ้าไม่เข้าใจเข้า add ไลน์มานะครับ add ไลน์ส่วนตัวดึงเข้าชมรมคนคอหวยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดสวัสดีปีใหม่ขอให้ท่านโชคดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีขอให้รวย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 อย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ สิบสองล้าน ลืมบอกหลัง
ปิงนุ่นปิงปิงเกาะไป